ระบบเงินอุดหนุน PSIS ระบบนี้เป็นเมนูที่ใช้สำหรับโรงเรียนที่ได้รับเงินอุดหนุน ซึ่งจำเป็นต้องให้ผู้ดูแลระบบโรงเรียนเป็นผู้กำหนดสิทธิ์ให้ โดยเข้าไปกำหนดสิทธิการเข้าใช้งานได้ที่เมนู ระบบกำหนดสิทธิผู้ใช้งาน ซึ่งระบบจะเชื่อมโยงไปยังระบบ PSIS ให้ผู้ใช้งานระบุชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านให้ถูกต้อง จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบ ระบบจะแสดงหน้าจอระบบ PSIS ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ หากต้องการตรวจสอบข้อมูลรายงานประจำปี ให้คลิกปุ่ม รายงานประจำปี หากต้องการตรวจสอบรายงานประจำเดือน ให้คลิกปุ่ม รายงานประจำเดือน หากต้องการตรวจสอบรายงานเงินอุดหนุนสถานศึกษา ให้คลิกปุ่ม รายงานเงินอุดหนุนสถานศึกษา หากมีข้อสงสัย หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ LINE Open Chat หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02 281 6380 และทางอีเมล regis.support@opec.go.th